โรงเรียนประถมนนทรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เจ็ด พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ และจัดตั้งมูลนิธิสวัสดิการโรงเรียนประถมนนทรี มีท่านผู้หญิงสุมาลี จาติกวณิช เป็นประธานมูลนิธิคนแรก ได้ช่วยเหลือนักเรียน และโรงเรียนประถมนนทรีมาอย่างต่อเนื่อง คุณมนทิยา แพ่งสภา ประธานคณะกรรมการมูลนิธิสวัสดิการโรงเรียนประถมนนทรีคนปัจจุบัน โรงเรียนประถมนนทรีมีพื้นที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบสาม ตารางวา ตั้งอยู่พื้นที่เขตยานนาวา ให้บริการนักเรียนในชุมชนแออัด ยานนาวา คลองเตย และสาทร จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประวัติทำเนียบประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนประถมนนทรีได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิดังนี้ หนึ่ง ดอกเตอร์ต่อพงศ์พุทธบูชา สอง นายพชระมโนธรรมรักษา และในปัจจุบันได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดัชกรตันเจริญ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคนปัจจุบัน และนายชาตรีนามคุณ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนประถมนนทรีเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีคุณธรรมนำความรู้ มีความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในสังคมโลกยุคโลกาภิวัตน์ อย่างมีคุณภาพและมีความสุข เอกลักษณ์สถานศึกษาคือ สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์นักเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย พันธกิจ หนึ่ง พัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมนำความรู้ สู่ทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สอง ส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สี่ สร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียน ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนและท้องถิ่น รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนได้ใช้ เอส พี ที Model เป็นหลักในการบริหารงานของโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วย S แบ่งออกเป็นสองขั้นตอนคือ The first step self-concentration การตระหนักรู้ในภารกิจโดยทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งในบทบาทหน้าที่ของตน มีสมาธิจดจ่อในการทำงานและหน้าที่ต่างๆด้วยความรอบรู้ รอบคอบ และระมัดระวัง The second step เป็นกระบวนการเรียนรู้ผ่าน โฟร์ เอส ประกอบด้วย หนึ่ง Survey ทำการสำรวจสภาพปัจจุบัน ปัญหา อุปสรรค โดยกระบวนการ SWOT Analysis วิเคราะห์ สภาพบริบทสถานศึกษาให้ได้ข้อเท็จจริงในกระบวนการทำงาน เพื่อการวางแผนในการพัฒนา หรือแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากที่สุด สอง Study ศึกษาแนวทาง วิธีการในการแก้ปัญหาและพัฒนาโดยยึดหลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา อาศัยองค์ความรู้ที่เป็นรูปธรรม จับต้อง สัมผัสได้ สาม Share เมื่อได้องค์ความรู้จากการสำรวจและการศึกษาของแต่ละบุคคล นำมาสู่กระบวนการ พี แอล ซี ของโรงเรียน เพื่อนำไปสู่ข้อคิดและแนวทางปฏิบัติร่วมกัน สี่ Strategies ทำการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์สู่ความสำเร็จ โดยจัดทำเป็นแผนการพัฒนาโครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับความเป็นไปได้ ที่แสดงถึงขั้นตอนวิธีการที่ชัดเจน P หมายถึง Participation คือกระบวนการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน และภาคีเครือข่ายการพัฒนา ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ และ T หมายถึง Timing and Technology คือการกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดกิจกรรมให้มีความชัดเจน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ตามเป้าหมายที่กำหนด นอกจากนั้นแล้วยังใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เข้ามาช่วยในทุกกระบวนการ เพื่อเกิดการพัฒนาและความสำเร็จที่ยั่งยืน ในส่วนยุทธศาสตร์การทำงาน โรงเรียนใช้หลัก สาม ห้า เจ็ด ในการทำงานร่วมกัน สามหมายถึงสามดี คือ คุณธรรมดี ความรู้ดี และมีความสุขดี ห้าหมายถึง กิจกรรมเสริมเพื่อการพัฒนานักเรียนใน ห้า วัน ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีก่อนกลับบ้าน วันจันทร์ นักเรียนเรียนรู้การท่องจำบทอาขยาน และสูตรคูณ วันอังคาร นักเรียนเรียนรู้การถอดรหัส สอง สาม สี่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันพุธ เป็นวันสุขภาพ นักเรียนออกกำลังกาย โดยมีกีฬาแบดมินตัน เป็นกีฬาประจำโรงเรียน วันพฤหัสบดี นักเรียนเรียนรู้การเล่นดนตรีไทย โดยกำหนดให้ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีประจำตัวนักเรียนและโรงเรียน วันศุกร์ นักเรียนเรียนรู้และเล่นหมากล้อม หมากกระดาน เพื่อเพิ่มสมาธิ ฝึกทักษะการวางแผน และการพัฒนาความคิด เจ็ดหมายถึง เจ็ดฐานการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะสำคัญ คือด้านอาชีพ ด้านทักษะการคิด ด้านวัฒนธรรม และด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้านทักษะอาชีพ ประกอบด้วย ฐานการเรียนรู้การเกษตร นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว กำหนดให้กะเพราเป็นพืชที่นักเรียนทุกคนต้องเรียนรู้เข้าใจให้แจ่มแจ้ง และมีพืชผักตามฤดูกาล มีการเพาะเห็ด เลี้ยงไก่พันไข่ และการเลี้ยงปลาดุกในบ่อปูนซีเมนต์ นอกจากนั้นยังมีฐานการเรียนรู้ การทำขนมเบเกอรี่ และการตัดผมเสริมให้นักเรียน ด้านทักษะความคิด ได้แก่ฐานการเรียนรู้หนูน้อยนักออม ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะทางการเงินพอเพียง เห็นคุณค่า รู้จักหา รู้จักใช้ และรู้จักเก็บออม ด้านวัฒนธรรม มีฐานการเรียนรู้ การนมัสการหลวงพ่อคุ้ม เพื่อส่งเสริมความเป็นพุทธศาสนิกชน ที่เข้าใจความหมายของการกราบไหว้พระที่ถูกต้อง ฐานการร้อยมาลัย ฐานนาฏศิลป์ ฐานดนตรีไทย เป็นต้น ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยฐานบ่อบำบัดน้ำเสีย และฐานแยก ลด บด ขยะ โรงเรียนประถมนนทรีได้เข้าร่วมโครงการที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการคือ หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน สอง โรงเรียนดีประจำอำเภอ สาม โรงเรียนประชารัฐ ภายใต้การสนับสนุนของธนาคารกรุงเทพ สี่ โรงเรียนวิถีพุทธ ห้า โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และ หก โรงเรียนเครือข่ายการพัฒนาที่ยั่งยืนของยูเนสโก ด้วยการทำงานที่มีรูปแบบ มียุทธศาสตร์ เป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้การบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาลของโรงเรียนประถมนนทรี นำมาซึ่งความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนประถมนนทรีได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง สถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับประเทศ มูลนิธิยุวสถิรคุณ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สาม สถานศึกษาพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สี่ รางวัลเหรียญทอง ระดับประเทศ การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า รางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หก โล่รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี จากกระทรวงแรงงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ็ด โรงเรียนมาตรฐานความสะอาดและสิ่งแวดล้อม Clean and Green Standard ระดับดีเลิศจากกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด โรงเรียนต้นแบบศีลห้า จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เก้า โล่รางวัล ลดพุง ลดโรค จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส องค์กรมหาชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบ ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนดี มีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันภัยสังคม ภายใต้โครงการโรงเรียน ยุติธรรมอุปถัมภ์ กระทรวงยุติธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบเอ็ด ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สาม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบสอง โล่รางวัลโรงเรียนที่ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ที่มีพัฒนาการมากกว่าร้อยละสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสาม เด็กหญิงสิริวรรณ พิมพ์วงศา ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบสี่ เด็กหญิงนลินยาชัยเดช ได้รับคัดเลือกให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนประถมนนทรีมีความมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ มีคุณธรรมนำความรู้ น้อมนำหลักคิดตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา อาศัยความรู้ที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ